Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel GlepaGet เผ็ดทุกเรื่องนะคะ วันนี้ค่ะสิ่งที่เกิลจะมาคุยนะคะ ก็ต้องมาคุยช่วงที่มันเทรนด์แบบนี้แหละเนาะ เพราะว่าณตอนนี้นะคะเราก็ได้ยินข่าวที่ ทำให้หลายๆคนเกิดความกังวลใจนะคะ นั่นก็คือ เรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยมาคุยกันนิดนึงค่ะในเรื่องของ เอ๊ะ ทำยังไงดีเราจะดูแลตัวเองได้นะคะ เราคงต้องมาพูดกันเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อนๆคิดว่าการที่เราเนี่ยนะคะจะห่างไกลหวัดห่างไกลพวกเชื้อโรคไวรัสพวกนี้ได้นะคะ อะไรที่เป็นตัวแปรสำคัญคะ มันคงไม่ใช่เงินในกระเป๋าเนาะ มันคงไม่ใช่เสื้อผ้าที่เราใส่ค่ะ แต่มันคือระบบภูมิคุ้มกันภายในนะคะ ที่จะสามารถปกป้องเราค่ะ ให้เราสามารถต้านทานนะคะ สิ่งที่มันปนเปื้อนอยู่ในอากาศ และสิ่งที่เราจะสัมผัส ถ้าวันนี้ระบบภูมิคุ้มกันเราดีค่ะ แน่นอนนะคะ โอกาสที่เราจะติดเชื้อต่างๆเนี่ย ก็เป็นไปได้แบบน้อยมากๆเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยมาคุยเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะ รวมถึงสมุนไพรที่น่าสนใจแล้วเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันกันค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราจะพูดเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะ เกิ้ลก็จะเปรียบเสมือนร่มละกันค่ะ เพราะร่มเนี่ยนะคะก็ทำงานหลายหน้าที่ใช่ไหมคะ กันฝนกันแดดนะคะ ร่มนะคะ ในเมื่อเขาออกแบบมาเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เราเนี่ยเปียก ไม่ให้เราเจอความร้อนนะคะ ภูมิคุ้มกันเราก็เหมือนกันค่ะ ภูมิคุ้มกันเรานะคะ ก็จะเปรียบเสมือนค่ะ ตัวที่เข้ามาช่วยปกป้องนะคะ เราจากพวกเชื้อโรคต่างๆค่ะ มันก็จะแฝงตัวมาในอาหาร อากาศนะคะ แล้วก็ ทางที่มันแบบจะมากระทบกับผิวของเรา มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ เข้าทางปาก เข้าทางตาก็มีนะคะ เข้าทางจมูกอย่างเงี้ยค่ะ นี่ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ดีหรือไม่ดีค่ะ มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหนนะคะ ภูมิคุ้มกันของเราก็จะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันค่ะ ก็คือภูมิคุ้มกันที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราก็มาจากรกแม่ของเราเลยนะคะ คนที่กินนมแม่นานๆเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลนะคะ ทำให้เขามีสุขภาพภูมิต้านทานที่ดีมากกว่าเด็กที่แบบกินนมแม่แค่ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์แล้วก็เลิกกินไปแน่นอนอยู่แล้วนี้เราก็ทราบกันดีใช่ไหมคะ แล้วภูมิคุ้มกันตั้งแต่กำเนิดนะคะ มันก็จะอยู่แถวอย่างเช่นพวกผิวหนัง เยื่อบุต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุทางเดินหายใจ เยื่อบุทางเดินอาหาร พวกต่อมเหงื่อต่างๆ เวลาเราออกกำลังกายใช่ไหม มันก็จะถูกดีท็อกซ์ออกมานะคะ อันนี้ก็เรื่องของภูมิคุ้มกันแต่กำเนิดเหมือนกัน ส่วนภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังนะคะ ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันประเภท อาทิเช่นเราอาจจะเคยเป็นอีสุกอีใสมาแล้วค่ะ แล้วเราอาจจะไม่เป็นมันอีก หรือถ้าเป็นเนี่ยเราก็จะมีอาการที่น้อยแล้วก็หายเร็วนะคะ และก็ภูมิคุ้มกันอีกอันนึงค่ะที่น่าสนใจก็คือภูมิคุ้มกันจากวัคซีนค่ะ อันนี้เราจะคุ้นหูมากเลยเนาะโดยเฉพาะช่วงสองปีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการที่ฉีดเข้าไปนะคะ แล้วก็สร้างเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราในเรื่องนั้นๆนะคะ พวกไวรัสตับอักเสบบี ภูมิคุ้มกันไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงโคโรนาไวรัสที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกัน แต่ทีนี้ค่ะ มันก็จะมีปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันพร่องหรือว่าไม่สมบูรณ์นะคะ เอาแบบง่ายๆเลยละกัน วันนี้เราก็จะมาพูดในส่วนของ หก อ นะคะ สิ่งที่จะมาฝากกันนะคะ อ ที่หนึ่งก็คืออาหารค่ะ อาหารที่เราทานนะคะ เราต้องมาดูว่ามันเซลล์ชอบหรือว่าปากเราชอบนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่มันจะส่งผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็อาทิเช่นพวกอาหารในกลุ่มของทรานแฟตทั้งหมดค่ะ ทรานแฟตนะคะ ก็เป็นพวกครีมเทียมค่ะ พวกน้ำสลัดข้น หรือแม้กระทั่งที่อยู่ในเบเกอรี่หลายอันเลยนะคะ ที่เขาไม่ได้ระบุว่าปราศจากทรานแฟตอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากเลยค่ะ ก็จะส่งผลทำให้สุขภาพเราไม่ดี เออ พนักงานออฟฟิศหลายคนก็จะเห็นเนาะ ชอบสั่งชานม ชามะนาว ชาดำเย็น ชาเย็น ชานมเย็นอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดมีใส่นมเมื่อไหร่ นมข้นหวานเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากเลยก็จะได้ลิ้มรสทรานแฟตไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือพวกอาหารแปรรูปทั้งหลาย หรือที่เราเรียกกันว่า processed food นั่นเอง ยกตัวอย่างเลยที่เราจะต้องรู้จักกันดีเลยค่ะ ไส้กรอก แฮม แล้วก็พวกลูกชิ้น อะไรก็ได้อะค่ะ ที่เราไม่ได้เห็นมันเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างอะนะคะ นั่นแหละคือทั้งหมดเลยค่ะ ที่มันเป็นแปรรูปมานะคะ และสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือน้ำตาลค่ะ เพราะน้ำตาลมันคือยาพิษนะคะ น้ำตาลเนี่ยเวลาเราทานในปริมาณที่สูงนะคะ มันจะทำลายระบบเซลล์เราทั้งหมดเลยนะคะ นี่เป็นเพียงแค่แบบการยกตัวอย่างเองนะ ยังมีอาหารหลายกลุ่มมากๆเลยค่ะ ที่เราจะต้องระมัดระวังแต่สามกลุ่มนี้อันตรายที่สุดเลยค่ะ ถัดมาก็คือเรื่องของอากาศค่ะ อากาศเราคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคะ เราคุ้นเคยกันดี มันไม่ใช่เพียงแค่เขม่าวควันรถแล้วนะ มันไม่ใช่เพียงแค่ฝุ่นละอองค่ะ แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันมีความละเอียดมากๆนะคะ ที่สามารถเข้าผ่านนะคะ ช่องทางเดินหายใจเราไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปที่ปอดของเราทันทีเลย แต่ถ้ามาพูดในเรื่องของผิวค่ะ ถ้าเรานึกไม่ออกนะคะ คิดแบบนี้ละกันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะ มันมีความเล็กค่ะ มากกว่ารูขุมขนของเราเนี่ยถึง ยี่สิบ เท่านะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำความสะอาดพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะ ที่สามารถปกป้อง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เนี่ยนะคะ รับรองเลยค่ะ เราได้มีการสะสม พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเรียบร้อยแล้ว สาม นะคะ ก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ คนที่มีอารมณ์เกรี้ยวกราดง่ายๆเนี่ยนะคะ หรือเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายหรือเป็นคนที่มีภาวะความเครียดเกิดขึ้นง่ายค่ะ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามันบกพร่องเช่นเดียวกัน เพราะมันก็จะไปกระทบกับฮอร์โมนหลายตัวค่ะ สี่ นะคะ เรื่องของการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายที่ดีเลยนะคะ เพอร์เฟกต์ เลยคือ เจ็ด วันค่ะ แล้วก็ควรจะออกกำลังกายหลายรูปแบบนะคะ เรื่องถัดไปค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ คือเรื่องของการเอนหลังค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ชอบนอนกันไหมคะ แต่นอนในที่นี้นะคะ คือการนอนถูกที่ถูกเวลาค่ะ ถูกที่หมายความว่าอะไรคะ ห้องต้องมืดสนิทค่ะ ไม่มีแสงใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่าเอาโทรศัพท์มือถือมาไว้ใกล้ตัวเราค่ะ ต้องไว้ห่างๆ โดยเฉพาะไปไว้อีกห้องนึงเลยยิ่งดีนะคะ หรือไม่มีพวกเครื่องมือสื่อสารค่ะ หรือพวก entertainment ทั้งหลายอยู่ในห้องนะคะ เช่นทีวีนั่นเอง ก็จะส่งผลทำให้มันปล่อยคลื่นออกมา แล้วก็มาทำลายคลื่นสมองของเราค่ะ ส่วนถูกเวลานะคะ เวลาของการนอนก็ควรจะสัมพันธ์กับฮอร์โมนที่มีชื่อว่า growth hormone ค่ะ เพราะเขาจะหลั่งได้ดีสุดเลยนะคะ ช่วงประมาณสี่ทุ่มค่ะ ถึงประมาณตีหนึ่งครึ่งค่ะ แล้วเวลาเขาจะหลั่งนะคะ เราจะต้องนอนหลับสนิทก่อนอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆไปกะเอานะคะ ว่าเราควรจะนอนตอนกี่โมงดี และถัดมานะคะ สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของอุจจาระค่ะ อย่าลืมเช็คอุจจาระกันนิดนึงนะคะ ว่าอุจจาระของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เวลาส่งแฟกซ์แล้วนะคะ รูปแบบของมันอะสวยไหม สีดีไหม กลิ่นพอโอเคไหม ถ้าเช็คแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูกันด้วยค่ะว่าเราเนี่ยถ่ายทุกวันหรือเปล่าสม่ำเสมอไหมนะคะ ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีค่ะ เวลาเราจะอุจจาระเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นประเภทว่าพอเราทานอาหารมื้อแรกเนี่ยนะคะ ไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ มันก็จะมีการขับถ่ายออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ แต่เป็นการขับถ่ายของเก่านะคะ ที่มีค้างครั้งที่แล้วเมื่อวานนี้นะคะ ออกมาค่ะ และนี่คือตัวบ่งบอกว่าเราเป็นคนที่มีระบบขับถ่ายดีนะคะ และทั้งหกอนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ พร่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือว่าเมาส์จ่ายพร่องทุกเรื่องเลยนะคะ มันจะสัมพันธ์กับระบบภูมิคุ้มกันแน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะ เพื่อนๆมาลองรีเช็คกันนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันลดลงนะคะ หรือว่ามันพร่องลงไปค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ เราจะรู้สึกว่าเรามีภาวะความเครียดที่ง่ายขึ้นกว่าปกติค่ะ อาจจะแบบรู้สึกว่าฉุนเฉียวง่าย โมโหง่ายอย่างเงี้ยนะคะ ประการที่สองค่ะ เราจะเป็นหวัดบ่อยค่ะ ปีนึงเนี่ยนะคะ โอ้ ไม่ต้องนับเลยค่ะ นับครั้งไม่ได้เลยนะคะ ติดหวัดง่าย เจอคนเป็นหวัดนะคะ เราก็ได้รับเชื้อมาง่าย แบบนี้ระบบภูมิคุ้มกันตกแล้วนะคะ ประการที่สามนะคะ เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ค่ะ ประการที่สี่ค่ะ เวลาเราเป็นแผลนะคะ มันจะสมานหายช้ากว่าปกติค่ะ อันนี้ให้สังเกตเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเราพร่องลงแน่นอนค่ะ อันดับที่ห้านะคะ เราจะเกิดภาวะการอักเสบบ่อยขึ้นกว่าปกติค่ะ การอักเสบในที่นี้นะคะ เราอาจจะมีอาการอย่างเช่น เหมือนกับมีภาวะมีสิวที่หลัง มีสิวที่หน้า แบบนี้ก็คือเป็นภาวะอาการอักเสบแล้วนะคะ หรือมีอาการที่เรารู้สึกว่าต่อมทอนซิลของเราเนี่ยมันอักเสบบ่อยมากเลย ภูมิคุ้มกันเราตกแน่นอนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราจะรู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็เหนื่อยบ่อยค่ะ เคยเดินขึ้นบันไดนะคะ สามชั้นเนี่ย สบายๆกำลังดีเลยค่ะ แต่ขึ้นมาสองชั้นก็เริ่มมีอาการหอบเหนื่อยแล้วค่ะ แบบนี้นะคะเป็นสัญญาณเตือนแล้วค่ะว่าภูมิคุ้มกันของเราบกพร่องนะคะ อย่าลืมนะคะ หก เรื่องค่ะ ที่มันจะเป็นตัวส่อแววนะคะ ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเริ่มตกแล้วค่ะ และถ้าเรานะคะจะมาทำความรู้จักภูมิคุ้มกันให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็อยากจะสรุปแบบนี้ค่ะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยนะคะ มันมีการทำงานที่ซับซ้อนรองจากสมองเลยนะคะ เพราะมันไปเกี่ยวโยงกับระบบต่างๆในร่างกายเราหลายส่วนมากๆค่ะ อันที่สองนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะ มันมีโครงข่ายที่ซับซ้อนมากๆเกินกว่าที่เราจะเข้าใจค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ไอ้หกอาการนั้นนะคะ มันไปสัมพันธ์กับหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เป็นขบวนการในร่างกายของเราค่ะ อันดับที่สามนะคะ คนที่มีไขมันเกินค่ะ หรือมีภาวะอ้วนเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันของเขานะคะ จะถดถอยมากกว่าอายุจริงค่ะ และสุดท้ายค่ะ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ใช่ว่าอายุน้อยนะคะ ภูมิคุ้มกันจะสูง อายุเยอะ ภูมิคุ้มกันจะต่ำค่ะ ไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปนะคะ บางคนค่ะ อายุยังน้อยอยู่เลยค่ะ แต่ว่าหกอนั้นพร่องทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ ทำให้เราติดหวัดง่าย ติดเชื้อไวรัสง่ายมากๆค่ะ และถ้าติดแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ หายยากมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาคุยในเรื่องของสมุนไพรที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันกันดีกว่าค่ะ สมุนไพรแรกนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยค่ะ ในวงการแพทย์นะคะ ทั้งศาสตร์ anti-aging แล้วก็แพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็แพทย์แผนจีนค่ะ แพทย์แผนอินเดียนะคะ ก็ให้ความใส่ใจในเรื่องนี้มากๆเช่นกันนะคะ เพราะขมิ้นชันค่ะ เขาจะโด่งดังในเรื่องของการต้านการอักเสบนะคะ ต้านอนุมูลอิสระค่ะ และขมิ้นชันเนี่ยนะคะ สามารถรักษาโรคภูมิคุ้มกันตัวเองค่ะ ฟังปากกันดีๆนะคะ ป้องกันและรักษาโรคภูมิคุ้มกันตัวเองค่ะ นี่คือจุดเด่นของขมิ้นชันนะคะ แล้วขมิ้นชันเนี่ยนะคะ เขาก็ใช้มาหลายทศวรรษมากๆค่ะ ในแถบของเอเชียนะคะ โดยเฉพาะในอินเดียแล้วก็จีนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ขมิ้นชันนะคะ ยังช่วยในเรื่องของพวกหัวใจ หลอดเลือด แล้วก็โรคเบาหวานด้วยค่ะ แต่ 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 แต่ค่ะ ขมิ้นชันนะคะ เขาก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะคะ เขามีความโดดเด่นในหลายเรื่องโดยเฉพาะการรักษาภูมิคุ้มกันของตัวเองใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าเขาอ่ะเป็นพืชตระกูลพวกหัวเหมือนขิงข่าเงี้ย เขาก็จะอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ ถ้าเขานะคะถูกปลูกในดินที่ไม่เป็นออร์แกนิก ไม่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆนะคะ มันก็จะมีสารปนเปื้อนมาเยอะมหาศาลเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลง พวกสารปรอท พวกสารโลหะหนักค่ะ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราได้แหล่งของการปลูกขมิ้นชันนะคะ มาจากฟาร์มออร์แกนิกนะคะ หรือว่าเกษตรอินทรีย์แบบอย่างแท้ true เนี่ยนะคะ รับรองค่ะว่าประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยนะคะ มันมหาศาลเกินคาดมากๆเลยค่ะ และเรื่องที่สองนะคะ จุดอ่อนของเขาก็คือขมิ้นชันเนี่ยนะคะ มันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายยากค่ะ จึงจะต้องมีเทคโนโลยีพิเศษที่เขาใช้กันในกลุ่มของพวกวิตามินแล้วก็ยาตัวแพงๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่ายค่ะ ถ้าขมิ้นชันที่ไหนนะคะ มีเทคโนโลยีนี้อยู่นะคะ เด็ดเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ขมิ้นชันเนี่ยค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่ารสชาติของขมิ้นชันนะคะ มันจะมีความเผ็ดร้อน แล้วก็มีความขมเฝื่อนที่ปลายลิ้นนะคะ ถ้าใครก็ตามนะคะ ทานขมิ้นชันผงได้นี่เก่งสุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีขมิ้นชันไหนนะคะ ที่ดื่มง่าย ชงง่าย ละลายง่ายนะคะ กลืนเข้าคอง่าย แล้วก็ไม่รู้สึกถึงความขมนะคะ แสดงว่าเก่งมากเลยค่ะในการผลิตค่ะ และนี่คือประโยชน์ทั้งหมดของขมิ้นชันค่ะ แค่ขมิ้นชันตัวเดียวเนี่ยยอดเยี่ยมแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน เดี๋ยวเรามาฟังอีกสองสมุนไพรนะคะ สมุนไพรตัวที่สองค่ะ ขอนำเสนอชะเอมเทศค่ะ ชะเอมเทศนะคะ เป็นตัวยาที่อยู่ในแพทย์แผนจีนมายาวนานมากเลยนะคะ เขาจะมีจุดเด่นด้วยกันสองเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือปรับสมดุลค่ะ ปรับสมดุลเนี่ยทางจีนเนี่ยนะคะ เขาจะใช้หลักสี่ประการนะคะ ก็คือเจียน เฉิน ฉัว ฉี่นะคะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวยาหลัก ตัวยารอง แล้วก็ตัวที่จะมาเสริมตัวยาหลัก ตัวยารองนั่นเองนะคะ และชะเอมเทศค่ะ ยังเก่งอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือการล้างพิษค่ะ ซึ่งประเทศจีนเนี่ยนะคะ เขาใช้เป็นตัวยาในการล้างพิษมายาวนานมากๆแล้วนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ชะเอมเทศนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานให้กับตัวเราเองด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะ เขาทำหน้าที่ต้านไวรัสค่ะ ต้านการอักเสบ ฟื้นฟูและปกป้องระบบทางเดินหายใจค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังช่วยในเรื่องของหัวใจ หลอดเลือด ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบประสาททางเดินอาหารด้วยค่ะ ลักษณะโครงสร้างของขมิ้นชันเนี่ยนะคะ ที่เขาสามารถต้านการอักเสบได้ดีนะคะ เพราะเขามีโครงสร้างคล้ายๆสเตียรอยด์ค่ะ แต่สเตียรอยด์เนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษนะคะ เพียงแค่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ แต่อันนี้มันเป็นโครงสร้างเดียวกันเลย แต่มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ นี่คือความพิเศษนะคะ ของชะเอมเทศ แล้วคิดดูสิคะว่าถ้าชะเอมเทศเนี่ยนะคะ ไปทำงานคู่กับขมิ้นชันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นคะ นั่นหมายความว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยนะคะ จะแบบดีมากๆเลยถูกไหมคะเพื่อน และสุดท้ายค่ะ นั่นคือวิตามินซีค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักเนาะ ตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ ต้นเนี่ยกินจนแบบลิ้นแตกเลยนะคะ มีทั้งวิตามินซีสีส้ม มีทั้งวิตามินซีสีเหลืองเงี้ย รสสับปะรดอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราจะได้รับการสั่งสอนมาว่าวิตามินซีกินแล้วจะไม่เป็นหวัด กินแล้วจะทำให้เราเนี่ยนะคะ มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง และนั่นคือผลลัพธ์ของวิตามินซีเลยค่ะ แต่จากที่เกิ้ลศึกษามาเนี่ยนะคะ เรามาวัดกันนิดนึงว่าวิตามินซีจากส้มเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า หนึ่งร้อย ผลนะคะ จะให้วิตามินซีผงเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัม แต่ถ้าเป็นวิตามินซีที่มาจาก Acerola Cherry ตอนที่เป็นผลเขียวๆอยู่อะค่ะ หนึ่งร้อย ผลของ Acerola Cherry นะคะ จะให้วิตามินซีผงถึง หนึ่งจุดห้า กรัม ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ และความโดดเด่นของวิตามินซีค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเนาะ ก็คือช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ อันที่สองนะคะ วิตามินซีก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันนะคะ และวิตามินซีนะคะ ยังช่วยสนับสนุนค่ะ ในการสังเคราะห์คอลลาเจนด้วย นอกจากนั้นนะคะ วิตามินซีก็ยังช่วยเสริมในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยค่ะ ฟังแล้วคุ้นไหมคะ ทำไมเขาทำงานคล้ายๆกับชะเอมเทศเลย และถ้าวันนี้นะคะ เราสามารถทานสารสมุนไพรนะคะ ทั้งสามชนิดไปพร้อมๆกันได้นะคะ เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรง มีภูมิต้านทานที่สูงค่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ว่าเราจะติดหวัดง่าย หรือว่าเราจะรู้สึกว่าเราอยู่อย่างไม่ค่อยปลอดภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองกันนิดนึงนะคะ และท้ายสุดแล้วค่ะ เกิ้ลก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้สู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ มีภูมิต้านทานที่ดีนะคะ อย่าลืมหมั่นล้างมือค่ะ ใส่แมสนะคะ เพราะเกิ้ลเชื่อว่าโควิดเนี่ยนะคะ หรือว่าเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ย มันคงไม่หายไปจากโลกเราง่ายๆแน่นอนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรมาพบกันใหม่นะคะ ใน Channel เกิ้ลพาเก็ตเผ็ดทุกเรื่องค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อืม